นี่จ้าพี่น้อง แตงกวายายเอ๋ ที่ยายเอ๋สิพาพี่น้องมาเก็บ นี่จ้า พี่น้องเห็นบ่ อุ้ยพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเฮาสิเก็บ เฮาเบิ่งแตงกวา อันซุมหน่วยน้อยๆ นี่ก่อนเนี่ย พี่น้องเห็นบ่จ้า นั่นหน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่ง นี่กำลังสิใหญ่ ประมาณอีก 3-4 มื้อจ้า เดี๋ยวก็ได้เก็บ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน มีอันใดอีก ทางนี้ก็หลายอยู่จ้าพุ่น นี่แต่ว่ามื้อนี้ยายเอ๋สิมาเก็บเอานี่ หน่วยนี้จ้ะ เดี๋ยวบอกแล้วเฮามาเก็บกันก่อนจ้ะพี่น้อง ได้แล้วจ้า บักแตงกวาจ้า จ้า ได้แตงกวาแล้ว บัดนี้เฮาก็สิไปเก็บสตรอเบอรี่กันต่อจ้าพี่น้อง สตรอเบอรี่นี่ว่าแม่นเก็บ 2-3 มื้อเก็บเทื่อหนึ่งละจ้านี่ เพราะว่าอันเขาเจ้าสุกเร็วเร็วจ้าพี่น้อง ยายเอ๋มาเก็บหว่าง 2-3 มื้อหว่างหั้นก็สุกอีกแล้ว เดี๋ยวยายเอ๋วางบักแตงไว้ก่อน มาจ้า บัดนี้เฮามาเก็บ เบิ่งพี่น้อง อันยายเอ๋เอาใบฟักทองแหมจ้า มาฮอง บ่ให้เพิ่นอันถืกขี้ดิน มันสิมีแมงมีหยังอยู่นำดินเนาะ มากิน พี่น้อง หน่วยบักงามเลย โอ้ย อ่อนซ้อน สตรอเบอรี่ต้นเดียว แต่ว่าเก็บกินนี่ดูคัก หนึ่ง เด็ดยากแท้ สอง ยายเอ๋มาเก็บรอบวังหันเนาะ 2 มื้อวังหัน มันเละแหมพี่น้อง เพราะว่ามันถืกฝนแหมจ้า นี่อีกหน่วยหนึ่ง นี่จ้าหน่วยหนึ่ง อันหน่วยนี่พี่น้อง ยายเอ๋ว่าอีกประมาณ 2 มื้อนะจ้านี่ อีกประมาณ 2 หรือ 3 มื้อก็สิได้มาเก็บอีกจ้านี่ ช่วงนี้หมู่พี่น้องอย่าเพิ่งอันเบื่อยายเอ๋เด้อจ้า พามาเก็บแต่บักสตรอเบอรี่แหมจ้า <laughs> เพื่อพากันเบื่อยายเอ๋ มันก็สุกดูแหมพี่น้อง มันก็บ่สุกพร้อมกันเทื่อเดียวเนาะจ้า มันก็สุกไล่ๆ กัน ก็ต้องได้มาเก็บดูๆ ซะล่ะ ยายเอ๋ก็พาพี่น้องมาเบิ่งตั้งแต่อันสตรอเบอรี่ต้นนี้จ้า จั่งใดก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้อง อยู่นำกันกับยายเอ๋ไปโดนๆ เบิ่งยายเอ๋ ให้กำลังใจยายเอ๋เป็นไปโดนๆ จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแตงกวาแล้วก็สตรอเบอรี่ที่ยายเอ๋เก็บมาจากในสวนมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พี่น้องที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดยายเอ๋สิพาไปเก็บสตรอเบอรี่อีกจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า